สวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องตอนนี้มาอยู่กับบ้านยายอุ่นนะครับ บ้านยายอุ่น เป็นยังไงดีเนาะ
อืม
ยาย
อืม
ได้คนมาหา
ได้อันนั้นได้ FC เยอะถามมันยาย
ถามเถอะ
ถามว่า จะจ้างยายเอ็ดอันเอ็ดอัน คันมาเบ่งขนาดยาย
คันมาเบง
คันว่าเบ่งไอ้ผ้าคือบาสีนี่บ่
เออเอ็ดอันน้อยๆเอ็ดเสื้อจาน
โอ้
น้อยๆเนี่ย
เออไอ้ซื้ออัน ได้เบ่งแล้วก็ส่งแล้วเขาแล้วบ่นั้น
ไหนอยู่กับตารถ
บ่
ว่า
เอาเอาเป็นคู่หรือเอาเดี่ยวคะ
เอาไปคู่
เอาคู่นึงบ่
คู่
เอาคู่หนึ่ง
จ้ะคู่นึงอืม
อืม
เพิ่นจะ
เอาเอาตอนเลิกคะ
เพิ่นจะถามประมาณมื้ออื่นมื้อฮื้อพุ่นละ
เออเอาเอาแน่ๆเอาแน่ๆ
เพิ่นเพิ่น เพิ่น
ต้องต้องขอเวลาแน่เพราะว่าถ้าไหว้เช้าสิได้เอสเธอตอนแรก ถ้าไหว้เย็นจะเอสตอนกลางเย็น นะนี่ได้
ถ้าไหว้ เอ่อละไหว้ช่วงแลง
ไว้ช่วงแรงๆแรงของมื้อนี้
ๆยังมีมี
ไหม ยังไม่ยืนยัน
ได้บ่อื่น
เออ
อืม
ประมาณคือของเขาส่งมาซะก่อน
โอ้
ของเขาฮอดซะก่อนยังล่ะบ่เออแต่ว่า
ของไม่เห็นโหด
อ๋อ
มื้อนี้เขาเยอะอันรู้จักว่าอัน
อืม
ราคาเท่าเลอ
อันเท่าเลออันเท่าเลอ
โอ้แล้วแต่เฮอได้ไม่ได้ว่าเอาเด้อแล้วแต่ศรัทธา
แล้วแต่ศรัทธาค่ะ
อ๋อ
เขาเฮอ
แล้วแต่จะให้ยาย
เออเดี๋ยวจะให้ยายเบิ่งได้อยู่บ่อันโตอันนี้
เออ
หึ
โตเพิ่นเลยว่า เอ็ดแล้วตัวเอ็ดแล้วได้อยู่บ่
อ๋อโตเอสแล้วก็
ไม่ได้เด้
เฮาเฮาไม่ได้ถ่ายรูปไว้อะ
ไม่ได้ถ่ายไว้บ่
อืมไม่ได้ถ่ายไว้
ก็ได้เอสเอสได้จะเอสเล็กหรือเอสใหญ่
โอเคเอ็ดเอ็ดอันซ้ำ
ก็ได้แล้วแต่พาน เพื่อนเพื่อนบอกว่าอาจจะประมาณเล็กเนาะประมาณเล็กจะได้จัดเธอก็หนึ่งคู่เออ
อ่าประมาณเล็กๆหนึ่งคู่อ่า
เออซื้อกระตาอันนั้นนะนะซื้ออัน
นั่นแหละ จ้า
อืม
อันนั้นจะลกเอาไปซื้อแล้วเอาไปส่ง
อ่ามีพานอยู่พานเล็กค่ะเดี๋ยวจะทำให้
เออในผ่านนั้นน้อยๆเนาะ
หนึ่งคู่เนาะ
อ่าหนึ่งคู่
ผ่านหนึ่งคู่โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสนะ
อืม เขาทุเรศแล้วเขาเอาเอาของมาบอก
ก็ บอกเพื่อนคืนเลยว่ายายรับตามศรัทธา
ไอเด้อไม่ได้ว่าเท่านั้นเท่านี้เด้อ
เออเนาะประมาณ
แล้วแต่ศรัทธาเขา
แต่แค่เยอะหูจักว่าเวลาเฮอเอสตอนเลอร์คือหมายถึงว่าจะไหว้ช่วงเลอร์นะนี่นะเพราะว่า
นั้นอ้าว อืม
เฮาจะได้เอสเฮอทื่อ
แม่นแม่น
เพราะว่าเนาะงานฝีมือมันก็ต้องใช้เวลาแน่ในในการพับเพื่อเอสถ้าแบบลวกๆมันก็ขี้ร้าย
แม่น เดี๋ยวผู้ของมาซะก่อนเพิ่นยังกำหนดเวลาได้อ่ายังกำหนด
จ้าแล้วก็ยังแจ้งเด้อ
อืม
เวลาได้
ไม่ได้ว่าไปถ่ายคลิปอยู่หน้าตาซ่านบอก
ยายเอ้ย เออเว้าแนวนั้นอยู่แต่หาเบิ่งก่อน เออมัวแต่มาถามตัวนี้เสียก่อนว่าเป็นอะไร
จ้า
ครับผม
กินข้าวอ้าย
เออเอา ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็อย่างที่ว่านะครับผมแล้วแต่จะให้นะครับผมสองอันแบบมีพานเล็กให้นะครับผมพี่ชม ขอบคุณครับสวัสดีครับ